สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเช้าตรู่เลยครับ แอดมินนั่งทำคลิปอยู่ที่ ปั๊มบางจากปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ แถวแถว โทรคมนาคมนะครับย่านแจ้งวัฒนะนะครับ นั่งมองดูรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับอ่ามินบุรีนู่นแหละยาวไปถึงปากเกร็ด นู่นเลยก็ถือว่าประเทศไทยเจริญขึ้นเยอะนะครับเจริญขึ้นเยอะนะครับก็ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ประเทศไทยนะครับ ก็เราก็อนุรักษ์ความเป็นไทยเรา ฟุตบอล นัดเปิดฤดูกาลไทยลีกลิโวไทยลีกหนึ่งนะครับจะเริ่มเปิด ฤดูกาลขึ้นในเดือน สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยังไงก็ติดตาม ไปด้วยกันนะครับ คาดว่าฤดูกาลนี้จะเข้มข้นเหลือเกินนะครับเข้มข้นกันเหลือเกินเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในนัดแรกนัดเปิดสนามเนี่ยใครพบกับใครบ้างนะครับอืม ก็หลายๆทีมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งโค้ชทั้งนักเตะนะครับเสริมทีมกันอย่าง น่าดูชมเชียวละอ่าคู่แรกนะครับจะตรงกับวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ราชบุรี เอฟ ซี นะครับนำทีมด้วยด้วยโอ้ขออภัยนะครับออกเสียงผิดนำทีมด้วยโค้ชโย่งนะครับวรวุฒิศรีมะฆะจะเปิด จะเปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของ พลังการ เอฟ ซี นะครับพลังการ เอฟ ซี เนี่ยทีมน้องใหม่นะครับขึ้นมาจาก ไทยลีกสองนะว่างั้นเถอะ ก็ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับแฟนๆพลังการ เอฟ ซี เมืองกาญนะครับกาญจนบุรี คู่ที่สองนะครับ พี ที ประจวบนะครับนำทีมโดยโค้ชเตี้ยนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงกับวันเสาร์ที่สิบหกนะครับสิบหกสิงหาคม ต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์นะครับนำทีม ก็นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตรงกับวันเสาร์ที่สิบหกนะครับต้อนรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี นะครับโค้ชโจนะครับ ที่ย้ายมาจากสวัสดิ์แค่นะครับถูกคู่ถูกเวลาเลยนะครับ คู่นี้ คู่ที่สี่นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับไม่มีโค้ชกาม่าแล้วนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับตรงกับวันเสาร์ที่สิบหกสิงหาคมต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอ่า นำทีมด้วยโค้ชรูปหล่อนะครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตรงกับวันเสาร์เช่นกันนะครับสิบหกสิงหาคมต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ แล้วก็อุทัยธานี เอฟ ซี นะครับมาวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับเนี่ยเป็นโค้ชที่ย้ายมาจากเมืองทองนะครับมาทำทีมที่อุทัยธานี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับกวางซงมหาภัยนะครับ แล้วก็สิงห์เจ้าท่าครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมต้อนรับการมาเยือนของ อยุธยายูไนเต็ดนะครับ ปิดท้ายด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยรองแชมป์เก่านะครับตะวันสีปานนะครับ ทำทีมอยู่ต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมนะนี่คือทั้งหมดของโปรแกรมนัดเปิดสนามเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ก็ ทั้งหมดนี่จะเตะสามสิบนัดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเตะสามสิบนัด ทีมที่ เต็งๆเนี่ยก็บุรีรัมย์ บี จี เมืองทองเมืองทองเนี่ยน่าจะติด หนึ่งถึงห้า เนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละ ก็ มาลุ้นว่าสิงห์เจ้าท่านะครับสิงห์เจ้าท่าและแบงคอกเนี่ยจะ เป็นเช่นไรนะครับจะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชื้อยื้อกระชากลากฉุด กับบุรีรัมย์ได้หรือไม่โอ้ยสุดยอดนะครับอ่าเป็นการ อ่าเป็นฤดูกาลที่สุดยอด เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้อ่าเอาเท่านี้ก่อนนะครับอาจจะเสียงดังบ้างนะครับเสียงรบกวนจาก ถนนแจ้งวัฒนะนะครับเช้าตู่เลยนะครับวันนี้ เจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีแอดมินนั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ทานกาแฟนะครับทานกาแฟอยู่ในปั๊มน้ำมันนี่แหละฮะก่อนเข้าไปทำงานอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ